ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับวันนี้พาทุกท่านเดินทางมาที่ตลาดมหานาคนะครับมาดูผลไม้ที่นี่นะครับตอนนี้เวลาประมาณ2 ทุ่มกว่าๆเกือบ3 ทุ่มนะครับดูว่าพ่อค้าแม่ค้าที่นี่ยังขายของกันอยู่หรือเปล่านะครับหรือว่าเขาเตรียมของกันนะครับผมจะพาเดินสำรวจดูนะครับผลไม้ที่นี่มีอะไรบ้างนะครับว่ามันจะคล้ายกันกับตลาดอื่นหรือเปล่านะครับไม่ว่าจะเป็นสี่มุมเมืองตลาดไทยนะครับหรือตลาดอื่นๆที่ผมพาไปนะครับช่วงนี้2 ทุ่มกว่าๆครับมีอะไรขายบ้างเผื่อใครสนใจนะครับจริงๆตลาดตรงนี้นะครับจะคึกคักอีกทีตอนเช้าวันนี้พาบุกมาช่วง2 ทุ่มกว่าๆนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามแล้วเดี๋ยวผมพาไปเดินตามไปดูนะครับไปกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมไปครับ
สำหรับหลายท่านนะครับที่ให้ยุทธพงศ์มาที่ตลาดมหานาคหน่อยนะครับมาดูผลไม้ช่วงค่ำคืนจริงๆเนี่ยนะครับจริงๆช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นช่วงที่พ่อค้าแม่ค้านะครับที่จะเอาไปขายเนี่ยมาจ่ายตลาดเยอะมากเลยนะครับที่ช่วงเช้าแต่ตอนนี้ลองมาดูช่วงหัวค่ำหน่อยช่วงกลางคืนนะครับตอนนี้ประมาณสัก2 ทุ่มนะครับ2 ทุ่มเนี่ยยัง มีของขายอยู่นะครับเป็นปกตินะครับเป็น บางร้านก็ปิดไปแล้วแต่ก็ยังมีร้านที่พอเปิดอยู่ตอนนี้ประมาณ2 ทุ่มนะครับ สำหรับใครที่จะมาก็ได้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับว่าช่วงกลางคืนเนี่ยเขามีอะไรขายบ้างนะครับผมก็มีผลไม้ทั่วไปนะครับเป็นมะม่วงแล้วก็กระท้อนนะครับ ก็ราคาก็ติดป้ายชัดเจนนะครับอันนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับร้านนี้ ตั้งแต่เช้ามืดเลยไหม
เปิด 24 ชั่วโมงค่ะ
เปิด24 ชั่วโมงเลยครับตรงนี้ไม่มีปิดนะครับผมโอ้ยนะครับ ยุทธพงศ์เองก็เดินทางมาที่นี่นะครับช่วงกลางคืนตอนนี้2 ทุ่มนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่โลละ50นะครับหลายท่านก็ถามนะครับต้องการอยากที่จะ อันนี้ก็เป็นตะคอนะครับหลายท่านอยากจะให้มาดูให้หน่อยนะครับก็เดินทางเข้ามาผมไปมาสี่มุมเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นสี่มุมเมืองเป็นตลาดไทยนะครับก็จะมีผลไม้ เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นของดองเองก็มีนะครับของดองก็จะติดราคาไว้ชัดเจนนะครับพ่อค้าแม่ค้าหลายท่านนะครับที่เข้ามาจ่ายตลาดที่นี่ก็บอกว่า อยากจะรู้ว่าช่วงนี้มีสินค้าหรือเปล่านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับก็ยังพอมีนะครับ โอ้วันนี้โลละ40เป็นไซส์เล็กนะครับแตงโมก็พอมีอยู่นะครับ โคตรแด70นะครับผมลูกละนะครับลูกละ70ตอนนี้ก็น่าจะปิดแล้วนะครับ น่าจะปิดแล้ว ก็ขอดูราคาหน่อยก็แล้วกันนะครับ ขายถูกอันนี้อยู่ที่ลูกละ50นะครับผม ลูกละวันนี้ปิดหรือยังครับ
ยังค่ะยังขายอยู่ค่ะ
ยังนะ เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับเนี่ย
6 โมงเช้าถึง4 ทุ่มค่ะ
6 โมงเช้าถึง4 ทุ่มนะครับมีของทุกวันไหมครับ
ค่ะแต่ว่าวันเสาร์จะปิดเร็วหน่อย
มีทุกวันนะครับ อ๋อวันเสาร์ปิดเร็วหน่อย
วันนี้จะปิดประมาณ3 ทุ่ม
อ๋อครับผมขอบคุณนะครับที่ตลาดมหานาคนะครับผมทั้งสองฝั่งนะครับทั้งสองฝั่งก็ยังมีผลไม้ขายอยู่เยอะแยะแล้วก็หลากหลายนะครับเป็นตลาด บางร้านก็เปิด24 ชั่วโมงนะครับบางร้านก็ ปิดเร็วหน่อยนะครับ <laughs> ตามสะดวกเลยนะครับแต่ช่วง ตอนนี้เดี๋ยวดูแตงโมหน่อยนะครับสวัสดีครับเฮียครับสวัสดีครับ อันนี้ลูกละ50นะครับ ลูกละ50แตงโมลูกละ 120กับพันอะไรครับเฮีย
สัญญาครับ
ซันย่านะอ๋อซ่อนย่านี่เอง
มันอยู่ที่พื้นใหญ่พื้นเล็ก
โอเคครับผมซ่อนย่านะครับมีลูกใหญ่ลูกเล็กเหมือนกันนะครับผมขอบคุณนะครับเฮียครับ โอเคเดี๋ยวเดินอีกนิดนึงครับผม ของก็จะคล้ายๆกันนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นกรมพัฒนาสังคมนะครับใครที่มาไม่ถูกก็ปักหมุดมาเลยนะครับสะพานขาวสี่มุมเมือง นะ เดี๋ยวดูราคากันหน่อย โลละ10 บาทโลละ15เป็นมะม่วงสุกนะครับ โอ้มี อะโวคาโดด้วยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเดินดูหน่อยนะครับเดินดูกัน เดินดูยามค่ำๆเนี่ยเดินกับผมนะครับยุทธพงศ์ ก็ร้านค้าก็มีนะครับแต่ว่า ของก็เดี๋ยวพาไปดูฝรั่งหน่อยฝรั่งกิมจูนะครับ
ถ้าแก้วมันลงมาไวนั่นจะเก็บให้หนูก่อน
กิมจูขายยังไงครับ ขายยังไงอ่ะกิมจู
โลละ 35
โลละ35นะครับ โอ้ อ่ะกิมจูโล35ขอบคุณครับ ดูบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ เป็น ตลาดขายส่งผลไม้นะครับ ลักษณะตลาดก็จะเป็นแบบ แผงนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแผงที่วางสับปะรดนะครับเดี๋ยวดูสับปะรด เจ๊สับปะรดพันธุ์อะไรจ๊ะเนี่ย
ไหนคะ อันนี้สับปะรดศรีราชาค่ะ
ศรีราชาขายลูกเท่าไหร่ครับเนี่ยหรือขายเป็น
เบอร์ใหญ่40
เบอร์ใหญ่
น้องตูนขอเก็บพลาสติกใบ
40 โอ้นะครับ สับปะรดศรีราชาเบอร์ใหญ่40นะครับ
อันนี้ได้180 โลแล้วเนาะ
เปิดทุกวันไหมเจ๊เปิดทุกวันไหมครับตรงนี้ทุกวันนะครับตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
วันค่ะ ตั้งแต่ตี 4ยัน4 ทุ่ม
ตี 4ถึง4 ทุ่มขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ผม ตลาดมหานาคนะครับติดสี่มุมเมืองอยู่เรื่อยเลยนะครับที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นแผงที่ปิดนะครับปิดแล้วนะครับร้านปิดแล้ว ครับ พาไปดูฝั่งนี้หน่อยนะครับหมอนทองใต้140 บาทนะครับ ที่ตลาดมหานาคนะครับ ทุเรียนมีทุกวันไหมครับเฮียเนี่ย โอ้โลละ140ใต้เลยนะฮะมาจากภาคใต้เลยนะครับ ลำไยก็มีนะครับลำไยแล้วก็รวมไปถึงเงาะด้วยนะครับ ผลไม้ต่างๆนะครับ ที่ตลาด มหานาคนะครับจะสี่มุมเมืองนะครับผลไม้ไม่จะเป็นแอปเปิลนะครับเป็นลูกสำหรับใครที่จะรับไปขายนะครับราคาก็ตามนี้เลยนะครับมองเห็นกันหรือเปล่าครับ นะครับมองดูนะครับก็หลากหลายนะครับ โอ้นะครับโลละ100นะครับส้ม นะครับเยอะเยอะเลยครับคืนนี้เดี๋ยวพาเดินดูในซอยหน่อยนะครับในซอยตรงนี้นะครับก็จะมีผลไม้นะครับเป็นตรงนี้เนี่ยเป็นผลไม้นำเข้าด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นองุ่นเป็น แอปเปิลเป็นส้มอะไรพวกนี้นะครับ เยอะอยู่เยอะอยู่นะครับพอมี ดูราคาหน่อย
อะไรจ๊ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
องุ่นอะไรครับเนี่ย
อันไหนคะ
เมมด
แม่มด
แม่มดนะครับโลละ350 บาท โอ้ ก็เป็นบรรยากาศนะครับในยามค่ำคืนที่ตลาด ที่นี่เขาก็เปิดดึกกันเหมือนกันนะครับพ่อค้าแม่ค้าเองก็ยังคงเตรียมของอยู่ผมว่าเขาจะเปิดยันเช้าหรือเปล่านะครับแต่เท่าที่รู้มานะครับตลาดที่นี่เปิดยันเช้าเหมือนกันนะครับบางเจ้านะครับแต่บางเจ้าก็แค่เตรียมของกันไม่ขายนะครับหรือลองเดินตามมาดูนะครับ ตามมาดูนะครับก็มีเหมือนทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็น ส้มโอเป็นทุเรียนอะไรพวกนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างอุ้ยกล้วย <laughs> ช่วงนี้กำลังฮิตกล้วยนะครับ กล้วยหอมก็มีนะครับมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลงของกันนะครับ นี่ นี่ก็จะเป็นลงของกันสวัสดีครับ เป็นลงของ นี่เป็นผักเหรอครับนะ เป็นผักเหรอ
หลายอย่างอ่ะ
มาจากไหนอ่ะผักมาจากไหนลพบุรี เพชรบุรีโอ้นะครับนี่ผักมาจากเพชรบุรีหลายอย่างรวมๆกันใส่รถ6 ล้อมานี่เป็นริมถนนนะครับอยู่ใกล้ๆสะพานขาวนะครับทางถนนเส้น หลานหลวงนะครับนี่ทางไป จากจักรพรรดิพงศ์นะครับแถวทางไปลาดดำเนินกลางนะครับ เป็นตลาดมหานาคนะครับผม ค่ำคืนเขาก็จะเตรียมของกันนะครับผมเองก็มาเดินดูนะครับเดี๋ยวตามไปดูครับ ป้าใบตองขายด้วยเหรอเนี่ยใบตองขายยังไงครับป้าเนี่ย
โล25
โลละ25อ๋อขายเป็นโลเหมือนกันนะโอ้ยผมเพิ่งรู้นะครับเนี่ย นี่ใบตองก็ขายด้วยนะครับขายเป็นโลนะครับ ที่ตลาดมหานาคนะครับจะหลงสี่มุมเมืองอยู่เรื่อยเลยนะครับ อ๋ออันนี้ใบตอง
ตองตานีนี่ตองป่า
อันนี้ตองอะไรนะครับ
ตองป่า
ตองป่าอันนี้ตองตานีขายราคาเดียวกันไหมครับโลละ25เหมือนกัน อ๋อที่เขาไปห่อข้าวต้มเอาไปห่อแหนมอะไรพวกนี้นะครับนี่อ๋อผมเข้าใจแล้ว
แว่นนี่ใช้ตองแบบนี้
อ๋ออันนี้ห่อ
ข้าวต้มนี่ก็ไปตัดแว่นแล้วคลุกมะพร้าว
อ๋อผมเข้าใจแล้วว่าเวลาเขาห่อแหนมเขาเอาไปตองมาจากไหนกันที่กรุงเทพผมเจอแล้วนะครับเจอแล้วมาจากตรงนี้นี่เองนะครับเป็นที่ขาย โอ้เข้าใจแล้วขอบคุณนะครับแม่ครับ ครับผมนะครับเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วนะครับบางทีผมก็แอบสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะเขาห่อใบตองที่กรุงเทพเนี่ยห่อแหนมห่ออะไรคิดว่าเขาทำมาจากจังหวัดนะครับจริงๆมีใบตองขายเหมือนกันนะครับก็หลากหลายได้รู้หลากหลายเหมือนกันนะครับ เป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งผมเองก็ไม่รู้หรอกนะครับบางทีก็แอบสงสัยอยู่ หมดแล้วครับก็ไม่มีอะไรที่จะพาเดินแล้วนะครับก็ดูทั่วๆไปแล้วกลางคืนตอนนี้ก็จะเป็นช่วงของการเตรียมของนะครับซะส่วนใหญ่นะครับส่วนน้อยก็ไม่ค่อยขายแล้วครับโอเคนะครับไว้เจอกันใหม่ทุกท่านนะครับฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีครับ